โอเค สวัสดีครับ วันนี้พามาพบกับช่างเพชร อีกเหมือนเดิม มาดูวันนี้ชุดโปร15,000 57 ข้อ 125 น้ำมัน 95 คันนี้นะครับ รถ ทรงใช้งานเลยนะครับ รถตลออ่ะมาดูกันว่า เราทำแรงม้าได้กี่แรงม้า ในสเปคที่เป็นท่อ 2 ระบบเนาะ Trans Speed นะครับ ยังไม่ได้ใส่ท่อสูตรของช่างเพชร อันนี้คือมาดูกันก่อนว่าอะไรติดรถเนี่ย ก็คือท่อเนี่ยมันสามารถทำแรงม้าได้กี่ตัวในชุดโปร15,000ทำแรงม้าได้อยู่ 17.4 แรงม้า นะครับ กราฟยังไปต่อได้นะ แต่ว่าคืออันนี้มันกินรอบเครื่องยนต์ไป 1,200 รอบแล้ว ซึ่งรถใช้งานช่างเพชรจะไม่อยากให้รอบมันเกินหมื่นไปเยอะนะครับ ใช้รอบอยู่ 1,200นะครับ ก็ถือว่าได้แรงม้าเป็นเกณฑ์ที่เหมาะสมแล้ว 17.4 แรงม้า นะครับ กับสเต็ปใช้งานสเตอร์เป็นสเตอร์ 15 28 นะครับผม เพราะว่าอันนี้เป็นดุมเวฟ110นะ ไม่ใช่ดุมเวฟ100ก็เลยลงสเตอร์ได้แค่นี้ นะครับ ก็ 15 28 รถมันก็ตัดทะลุ 140G อยู่แล้วนะครับตะเลิด 140G อยู่แล้ว ก็พอกับการใช้งานของรถทรงนี้แล้วดูทรงรถกันนะครับ กับอะไหล่ที่มีชุดโปร15,000มีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวพา มาดูว่าชุดโปร15,000มีอะไรบ้างเนาะก็มีชุดเรือน CB พร้อมหัวฉีดทั้งหมดเลยนะครับเรือนเป็นเรือนใบ 32 ปากแต่ครบหัวฉีดครบรางหัวฉีดสายน้ำมันนะครับ อันนี้ก็ยิงทรายทั้งเครื่องนะครับผมยิงทรายทั้งเครื่องแล้วก็ ฝาสูบ วาล์วโทนิกแท้ฝาแท้ทำนะ เสื้อแท้ตีปอกนะครับผม ก็ครบๆเลยครับข้อเหวี่ยงให้หมดครับ ระบบคลัตช์คลัตช์ก้อนชามคลัตช์นะครับ ทั้งใหม่ใหม่ทั้งหมดเลยระบบคลัตช์นะครับ ในชุดโปร15,000เนาะครบๆเลยแหละนะครับ โซ่สเตอร์ใหม่ทั้งชุดนะครับผม โซ่สเตอร์ใหม่ทั้งชุด 415 นะครับนั่น นะครับ เป็น 415 ตัวธรรมดานะครับ ไม่ใช่ตัวแพงนะสำหรับสเต็ปนี้คือแค่นี้ก็พอใช้แล้วนะครับ แล้วก็พร้อมปรับจูนทั้งหมดเลยนะครับ พร้อมประกอบพร้อมปรับจูนนะ แล้วก็มีพวกลูกปืนแกนเกียร์ไอตัวที่ว่ามันจำเป็นต้องเปลี่ยนนะเพื่อก็เปลี่ยนลูกปืนให้เรียบร้อยแล้วในเครื่องนะครับ ผมข้อเหวี่ยงเบิกใหม่นะครับคันนี้เบิกใหม่เป็นข้อ 125ทำนะครับ ก็ครบเลยนะครับ อุปกรณ์ครบนะครับ ผม ก็โอเค แต่สเต็ปนี้จะยังไม่มีท่อนะ ถ้าสเต็ปที่มีท่อจะเป็นสเต็ป17,000นะครับ17,000จะได้ท่อด้วย1ใบเป็นท่อสูตรของช่างแมนอุบล นะครับ พลังวัดป่านะ แต่ว่าช่างเพชรจะเป็นคนสั่งสเปคนะครับผม ก็ตามนี้นะครับ อันนี้ก็ได้แรงม้าเป็นที่น่าพอใจนะครับ 17.4 แรงม้าก็ ใช้เหลือๆเลยนะครับสำหรับสเต็ปใช้งานเนาะ ก็คือแรงม้าก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์กลางๆนะครับเพราะเป็นน้ำมัน 95 นะครับ ไม่สามารถที่จะบีบแรงม้าเยอะจนเกินไปได้ เดี๋ยวมันจะทำให้รถไม่ทนเนาะ ไม่เหมาะกับการใช้งานอีกนะครับ ถ้าเป็นสายหมอบก็โอเคครับ บีบเป็น E85 ก็แรงม้ามันมี 20 อยู่แล้วนะครับ ถ้าเราบีบกำลังอัดเยอะๆนะ โอเค อ่ะ ใครสนใจทำสเต็ปนี้ก็สกิดมาได้ครับผม ก็จะได้รถ ได้อะไหล่ทั้งหมดที่บอกไปนะครับ แล้วก็ได้ แรงม้าก็จะส่งช่างเพชรส่งอยู่ 17 แรงม้าที่เหลือแถมนะ โอเค สวัสดีครับ